สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน
มาแนะนำแอปพลิเคชัน
สำหรับเช็คค่าไฟนะครับผม
สำหรับค่าไฟนะครับ
เรามาดูกันเลยว่า
ดูกันเลยว่า
แอปพลิเคแอปพลิเคชันชื่ออะไรนะครับผม
แอปพลิเคชันชื่ออะไรนะครับผม
นี่ Smart Life นะครับผม
ไลน์นะครับผม
ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับผม
ฟ้านครหลวง
เปิดแอปพลิเคชันเลยนะครับ
เปิดแอปพลิเคชันเลยครับ
เปิดออกมา
เปิดออกมา
เปิดออกมาก็จะมีเมนูเมนูแถว
เปิดออกมาก็จะมีเมนู แถว
แถวด้านซ้ายมือด้านบนก็จะเป็น
ด้าน ซ้ายมือด้านบนก็จะเป็น
อ๋อกดไม่ได้ผมกดไม่ได้อ๋ออันนี้
ไม่ได้
ผมเลื่อนอยู่นี่ก็จะเป็นเมนู
นี่เป็นเมนู
ด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ
ด้านฝั่งซ้ายมือ
มีการลงทะเบียน
การลงทะเบียน
แล้วก็ด้านล่างก็จะมีการชำระค่าไฟประวัติใช้ไฟ
แล้วก็ด้านล่างก็จะมีการ ประวัติใช้ไฟ
การแจ้งเตือน
แจ้งเตือน
สามารถแจ้งไฟฟ้าขัดข้องได้นะครับ
แจ้งไฟฟ้าขัดข้องได้นะครับ
เรามาดูประวัติการใช้ไฟของผมนะครับผม
ดูประวัติการใช้ไฟของผมนะครับ
ปุ๊บนี่กดเข้าไปเลยครับ
ก็เลยครับ
ก็จะมีกราฟให้ดู
กราฟให้ดู
เป็นค่าไฟของของเดือนในแต่ละเดือนนะครับผม
ค่าไฟของ เดือนแต่ละเดือนนะครับ
อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นจำนวนหน่วยจำนวนหน่วยที่เราใช้ไป
เมนูนึงก็จะเป็นจำนวนหน่วย หน่วยที่ใช้ไป
ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามที่
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตาม
ที่เราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าไปนะครับผม
เครื่องใช้ไฟฟ้าไปนะครับ
ก็แบกออกไป
ไม่ตก
ก็จะมีการชำระค่าไฟ
มีการค่าไฟ
สามารถชำระค่าไฟได้เลย
สามารถชำระค่าไฟได้เลย
โดยการเพิ่มบัตรเครดิตสแกน
การ
คิว อาร์โค้ดเข้าไปนะครับ
โค้ดไปนะครับ
แล้วก็มี
ก็มี
แอปแจ้งเตือน
แจ้งเตือน
รับข่าวสาร
ข่าวสาร
ข่าวสารจาก พี อี
ที
ก็แจ้งไฟฟ้าขัดข้องอันนี้
ฟ้าขัดข้อง
มีให้หมดเลยนะครับ
มี
ท่านใดอยากทราบข้อมูลการใช้ไฟของตัวเองก็สามารถเข้าไปโหลด
ท่านใดอยากทราบข้อมูลการใช้ไฟของตัวเองก็สามารถเข้าไป
แอปพลิเคชันนะครับ เอ็มอี
แอปพลิเคชันนะครับ
เอ Smart Life นะครับผม
Smart Life นะครับผม
ขอบคุณครับที่รับชม
ครับที่รับชม